สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับสื่อการสอนเรื่องการหาสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุคู่หนึ่งๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูสาระและผลการเรียนรู้กันก่อนค่ะ โดยจะอยู่ในสาระฟิสิกส์ข้อที่หนึ่ง เข้าใจธรรมชาติของฟิสิกส์ ปริมาณและกระบวนการวัด การเคลื่อนที่แนวตรง แรงและกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน กฎความโน้มถ่วงสากล แรงเสียดทานสมดุลของวัตถุ งานและกฎการอนุรักษ์พลังงานกล โมเมนตัมและกฎการอนุรักษ์โมเมนตัม การเคลื่อนที่แนวโค้ง รวมทั้งนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ ผลการเรียนรู้ วิเคราะห์ อธิบาย และคำนวณแรงเสียดทานระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุคู่หนึ่งๆ ในกรณีวัตถุหยุดนิ่งและวัตถุเคลื่อนที่ รวมทั้งทดลองหาสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุคู่หนึ่งๆ และนำความรู้เรื่องแรงเสียดทานไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ วัตถุประสงค์ของสื่อการสอนคะ เพื่อศึกษาความเสียดทานระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุคู่หนึ่งๆ หาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุคู่หนึ่งๆค่ะ โดยทฤษฎีแรงเสียดทาน ซึ่งแบ่งได้สองประเภท คือแรงเสียดทานสถิตสัญลักษณ์ เอฟ เอส แรงเสียดทานจลน์สัญลักษณ์ เอฟ เค โดยที่แรงเสียดทานสถิตจะเกิดขณะที่มีแรงมากระทำต่อวัตถุ โดยที่วัตถุยังไม่เกิดการเคลื่อนที่ จนกระทั่งวัตถุนั้นเคลื่อนที่จึงเกิดแรงเสียดทานจลน์ขึ้น สมการที่เกี่ยวข้องในการหาสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานในแนวราบมีอยู่สองชนิด คือแรงเสียดทานสถิตยังไม่เคลื่อนที่ โดยมีสมการ เอฟ เอส เท่ากับ มิว เอส คูณด้วย เอ็น สอง แรงเสียดทานจลน์เคลื่อนที่แล้ว โดยมีสมการ เอฟ เค เท่ากับ มิว เค คูณด้วยเอ็น
ค่ะและวัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะประกอบไปประกอบไปด้วยมวลขนาด หนึ่งร้อย กรัมค่ะ และมวลขนาด ยี่สิบ กรัมค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีรอกติดกับไม้หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็จานทดลองค่ะ แล้วก็มีรถทดลองค่ะ ส่วนวิธีการทดลองนะคะ หนึ่งค่ะ ชั่งน้ำหนักรถทดลองด้วยเครื่องชั่ง บันทึกค่าเป็นค่า เอ็ม ซี นะคะ ค่ะ สอง ชั่งน้ำหนักจานถ่วงด้วยเครื่องชั่ง บันทึกค่าเป็นค่า เอ็ม เอ ค่ะ ค่ะ และก็ขั้นตอนที่สามนะคะ คือจัดเครื่องมือดังภาพที่สองดังต่อไปนี้ค่ะ ค่ะ ในส่วนที่สี่นะคะ คือเพิ่มน้ำหนักบนรถทดลอง เริ่มครั้งละหนึ่งร้อยกรัม บันทึกค่าเป็นค่า เอ็ม ดับเบิลยู และค่อยๆถ่วงมวล โดยเริ่มจากมวลน้อยๆ ครั้งละ ยี่สิบ กรัมค่ะ จนกว่ารถทดลองนะคะ จะเคลื่อนที่ โดยบันทึกค่าตอนที่กำลังเคลื่อนที่แต่ยังไม่เคลื่อนที่ค่ะ ค่ะ ห้า นะคะ ทำซ้ำข้อสี่ จนครบ สามร้อย กรัม และบันทึกน้ำหนักบนรถทดลองเป็นค่า เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะ
ค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นตารางบันทึกผลการทดลองในตอนที่หนึ่งค่ะ ค่ะ แล้วเรานะคะก็จะนำผลการทดลองที่ได้มาวิเคราะห์ผลการทดลองโดยการหาสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานสถิตเมื่อพื้นอยู่ในแนวระดับ และเรานะคะก็จะหาค่า W ได้จากสมการ เอ็ม ซี บวก เอ็ม ดับเบิลยู คูณด้วย G ค่ะ แล้วค่า W นะคะก็จะได้เท่ากับ สองจุดศูนย์สองแปดหก นิวตันค่ะ และเรานะคะก็จะหาค่า T ได้จากสมการ เอ็ม เอ บวก เอ็ม ที คูณด้วย G ค่ะ โดยที่ T นะคะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเก้าสี่ นิวตันค่ะ ค่ะหลังจากได้ทำการวิเคราะห์ผลการทดลองเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำผลการวิเคราะห์มาเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนักของวัตถุและแรงที่กระทำต่อวัตถุค่ะ ซึ่งลักษณะของเส้นกราฟที่ได้นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นเส้นตรงค่ะ จากกราฟนะคะ เราก็จะแสดงวิธีการหาความชัน เพื่อนำไปสู่การหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานนั่นเองค่ะ โดยเรานะคะจะใช้สมการ delta y ส่วนด้วย delta x หรือมีค่าเท่ากับ delta t ส่วน delta w ซึ่งค่ามิวจากความชันของกราฟนะคะ จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสอง ค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นตารางบันทึกผลการทดลองในตอนที่สองค่ะ ค่ะ แล้วเรานะคะก็จะนำค่าที่ได้จากผลการทดลองมาวิเคราะห์ผลการทดลองโดยการหาสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจลน์เมื่อพื้นอยู่ในแนวระดับค่ะ โดยเรานะคะจะหาค่า W ได้จากสมการ เอ็ม ซี บวก เอ็ม ดับเบิลยู คูณด้วย G ค่ะ โดยที่ W นะคะจะมีค่าเท่ากับ สองจุดศูนย์สองแปดหก นิวตันค่ะ แล้วเรานะคะก็จะทำการหาค่า T ได้จากสมการ เอ็ม เอ บวก เอ็ม ที คูณด้วย G ค่ะ และค่า T ที่ได้นะคะจะเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งห้าสี่ นิวตันค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำค่าจากการวิเคราะห์ผลการทดลองมาเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนักของวัตถุและแรงที่กระทำต่อวัตถุค่ะ ซึ่งลักษณะของเส้นกราฟที่ได้นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นเส้นตรงค่ะ จากกราฟแสดงวิธีการหาความชันเพื่อนำไปสู่การหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานได้จากสมการ delta y ส่วน delta x หรือเท่ากับ delta t ส่วน delta w ซึ่งค่าความชันของกราฟนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ค่ะ ค่ะ จากการทดลองในตอนที่หนึ่งและตอนที่สองนะคะ เราสามารถสรุปผลการทดลองได้ว่าจากการศึกษาความเสียดทานระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุคู่หนึ่งๆ พบว่าขณะที่เราออกแรงกระทำต่อวัตถุจะเกิดแรงต้านในทิศทางตรงกันข้ามค่ะ ซึ่งจะเรียกว่าแรงเสียดทาน โดยแบ่งได้สองประเภทก็คือแรงเสียดทานสถิตและแรงเสียดทานจลน์ค่ะ โดยที่แรงเสียดทานสถิตนะคะ จะเกิดในขณะที่มีแรงมากระทำต่อวัตถุค่ะ โดยที่วัตถุนั้นยังไม่เกิดการเคลื่อนที่ จนกระทั่งวัตถุนั้นเกิดการเคลื่อนที่ เราจึงจะเรียกว่าแรงเสียดทานจลน์ค่ะ โดยค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุคู่หนึ่งๆนะคะ จะมีค่าเท่ากับความชันของกราฟค่ะ โดยค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตและค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์นะคะ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เช่นกันค่ะ สรุปได้อีกนะคะว่าแรงที่กระทำต่อวัตถุแปรผันโดยตรงกับน้ำหนักของวัตถุนั่นเองค่ะ